ยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่บทสนทนาในห้องลับ คืนนี้ Yahnaขอนั่งข้างหัวใจที่อาจกำลังถูกทดสอบ เพราะเมื่อใจเก่าถูกทดสอบ ใจใหม่ก็มักถูกเปิดเผยออก บางครั้งพระเจ้าก็ไม่รีบร้อนเปิดเผยความจริง เพราะพระองค์ทรงต้องการให้หัวใจเปิดเผยตัวก่อน โยเซฟไม่เฉลยว่าเขาคือใครทันที ไม่ใช่เพราะเขาอยากกลั่นแกล้งพวกพี่ แต่เพราะเขาเคยถูกทำร้ายโดยคนที่มีสถานะเป็นพี่ที่ดูราวกับว่าไม่มีหัวใจของพี่อยู่จริง การยกโทษไม่ยากเท่ากับการให้ใจเราวางใจได้อีกครั้ง และความรักที่อยากกลับมา บางทีก็ต้องทดสอบเพื่อดูว่าเรากล้ารับผิดชอบต่อสิ่งที่เคยพังลงหรือไม่ ยูดาห์คือคนที่เปลี่ยนไปอย่างแท้จริง จากคนที่เคยพูดขายเขาเถิด กลับกลายเป็นคนที่ยืนขึ้นเพื่อพูดว่าข้าจะรับผิดชอบเขาเอง บางทีการฟื้นฟูไม่ได้เริ่มจากปาฏิหาริย์ที่ใหญ่โต แต่มาจากคำพูดเล็กๆ ที่ออกจากใจที่ผ่านการแตกละเอียดมาแล้ว และในห้องนั้นไม่มีเสียงสรรเสริญ ไม่มีการเจิม มีเพียงอาหารจานหนึ่งกับน้องชายคนเล็กที่ได้รับมากกว่าคนอื่น และพระเจ้าก็ทรงเฝ้าดูว่าหัวใจที่เคยอิจฉาจะอิ่มกับความรักของผู้อื่นได้หรือยัง เมื่อใจเก่าถูกทดสอบ ใจใหม่จึงค่อยๆเผยออกมา และนั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ไม่ใช่คำขอโทษแบบลอยๆ แต่คือใจที่พร้อมจะเปลี่ยนและพระเจ้ายังทรงเฝ้าดูใจผู้คนในยุคนี้ เหมือนวันนั้นที่อียิปต์ ใครบางคนอาจกำลังยืนอยู่ในบททดสอบเดียวกัน ไม่ใช่บททดสอบว่าคุณจะทำอะไรได้มากแค่ไหน แต่คือบททดสอบว่าหัวใจของคุณเปลี่ยนไปแล้วหรือยัง เมื่อพระเจ้าปล่อยให้คุณได้มีโอกาสแก้ไข คุณจะยืนขึ้นรับผิดชอบหรือจะเดินหนีเหมือนเดิม และหากวันนี้คุณคือคนที่เคยผิดพลาดในอดีต จำไว้ว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้คุณพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่พระองค์ทรงต้องการเห็นความจริงใจที่กล้าเปลี่ยน เพราะในสายพระเนตร ใจที่กลับมาอย่างแท้จริง มีค่ายิ่งกว่าเสียงสารพัดอย่างในโลกทั้งปวง